มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
เลวีนิติบทที่ยี่สิบหัวเรื่องหลักของบทนี้คือการลงโทษเพราะทำผิดธรรมบัญญัติเป็นกฎหมายอาญา เป็นเรื่อง ความบาปของคนที่อาศัยอยู่ก่อนคือคนคานาอันนะครับ ก่อนที่อิสราเอลจะอพยพเข้าไปเขาได้มี เรื่องเหล่านี้แล้วก็สำหรับคนอิสราเอลนั้นเป็นชาติที่พระเจ้าเลือกนะครับจะต้องไม่ทำสิ่งที่เสื่อมลงไปเหมือนกับคนที่อยู่ก่อนนั้นคือคนคานาอันบทนี้ก็เป็นโทษของการทำผิดธรรมบัญญัติ ที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้ก็ โทษประหารสำหรับคนที่ถวายบุตรแก่พระโมเล็ก ตอนที่แล้วผมก็อธิบายถึงพิธีกรรมของพระโมเล็ก แล้วก็น่ากลัวสยดสยองโหดร้ายทารุณเพียงไรนะครับพระเจ้าก็ห้ามไม่ให้คนอิสราเอล ส่งมอบลูกหลานเข้าสู่พิธีกรรมนี้นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับพระโมเล็กนั่นอีกนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อสามได้อธิบายไปแล้ว ทีนี้ ข้อสี่ข้อห้าครับ และถ้าราษฎรหลับหูหลับตาเรื่องชายคนที่ให้ลูกหลานแก่พระโมเล็กนั้นเสียไม่ขว้างเขาให้ตาย เราจะหมายหน้าชายคนนั้นและสู้กับครอบครัวของเขา และอปหิเขาเสียจากชนชาติของตน ทั้งตัวเขาก็ดีและผู้ใดที่ทำตามเขาในการเล่นชู้กับพระโมเล็กนั้นก็ดี สำหรับผู้ที่เงียบอยู่เมื่อเพื่อนบ้านไปไหว้พระโมเล็กด้วยการถวายบุตรเขาก็มีส่วนในความผิดด้วยการใจอ่อนและหัวอ่อนในการลงโทษประหารนั้นทำให้คนนั้นผิดด้วย เขาต้องถูกอาปหิเสียจากชนชาตินั้น ซึ่งก็พอๆกับ โทษประหารนั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นโทษประหารสำหรับคนที่ใช้ไสยศาสตร์ ข้อหก ผู้ใดใฝ่หาคนทรงผีหรือพ่อมดแม่มดเล่นชู้กับเขา เราจะหมายหน้าผู้นั้นและและอปหิเขาเสียจากชนชาติของตน นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนคานาอันซึ่งอยู่ในแผ่นดิน ตอนนั้นทำนะ ซึ่งเป็นศาสนาเท็จซึ่งมาจากซาตานอย่างแน่นอน มีการสำแดงเหนือธรรมชาติในการนมัสการซาตาน โอภคริสต์ก็เตือนไว้นะครับในที่สุดจะมีการปรากฏของปฏิปักษ์ของพระคริสต์ผู้ซึ่งสามารถทำการอัศจรรย์ และถ้าเป็นไปได้จะทำให้คนที่ถูกเลือกไว้ลงไป ซาตานในพระคัมภีร์ก็บอกว่าเป็นผู้ มุสา เป็นบิดาแห่งการมุสาครับ พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงหมายหน้าต่อสู้กับผู้ที่หันไปสู่การนมัสการเท็จนี้ข้อยี่สิบเจ็ด ชายหรือหญิงคนใดที่เป็นคนทรงหรือพ่อมดแม่มดจงฆ่าเสียจงเอาหินขว้างที่เขาต้องตายนั้นเขาเองรับผิดชอบ ข้อนี้เป็นเรื่องของเอ่อเรื่องงมงายของซาตานนะครับ เรื่องผีสิงนี่เป็นเรื่องจริงและก็มีอยู่ในทุกยุคทุกสมัย สมัยนี้ ว่ากันว่าเจริญนะครับในด้านวิทยาศาสตร์ แต่ก็มีหลายลัทธิความเชื่อส่งเสริมโดย เกี่ยวกับ วิญญาณหรือผีนะครับ และเป็นผีที่ชั่วร้าย เป็นงานของซาตานทั้งสิ้น ในสมัยนั้นที่กำลังศึกษาอยู่นี้นะครับโทษนี่คือประหาร สำหรับผู้ที่เข้าร่วมพิธีกรรมของซาตานเหล่านี้ บางคนก็แปลกใจเออมีผู้นมัสการซาตานนะครับ มีอำนาจ แน่นอนมารมีอำนาจนะครับ การละทิ้งพระวจนะของพระเจ้าและละทิ้งพระเจ้ามักนำไปสู่ความผิดพลาดและสิ่งนี้เกิดขึ้นกับลัทธิเทียมเท็จที่มีอยู่มากมายในปัจจุบัน ทำไมพระเจ้าจึงลงโทษประหาร กับการเข้าร่วมในพิธีกรรมของซาตานนี้ครับข้อเจ็ดข้อแปดเหตุฉะนั้น เจ้าจงชำระตัวให้บริสุทธิ์เพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า จงรักษากฎเกณฑ์ของเราและกระทำตามเราคือพระเจ้าผู้ตั้งเจ้าไว้ให้บริสุทธิ์ ข้อเหล่านี้ให้เหตุผลที่ดีและเพียงพอสำหรับโทษประหารชีวิต ประชาชนต้องมีชีวิตบริสุทธิ์เพราะว่าพวกเขาเป็นของพระเจ้าและพระองค์นั้นบริสุทธิ์ การเบี่ยงเบนจากมาตรฐานนี้เป็นความประพฤติที่ผิดอย่างรุนแรงและร้ายแรงการกระทำที่น่าสะอิดสะเอียนเหล่านี้ เป็นการ ละทิ้งพระเจ้าไปหาซาตานนะครับและมันก็เป็นการล่วงประเวณีเป็นการทรยศฝ่ายวิญญาณ ปัจจุบันนี้นะครับคนอาจจะไม่เห็นถึงผลร้ายแรงของเรื่องนี้นะครับแต่พระองค์ได้ตั้งไว้และเป็นความจริง กฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นเป็นความจริง โทษประหารสำหรับคนที่แช่งด่าบิดามารดา ข้อเก้า เพราะว่าทุกคนที่แช่งบิดาหรือมารดาของตนจะต้องมีโทษถึงตาย เขาได้แช่งบิดาหรือมารดาของเขาที่เขาต้องตายนั้นเขาเองรับผิดชอบ บัญญัติสิบประการก็อยู่ที่ข้อห้านะครับ มีความสำคัญไม่น้อยนะครับ ในบทที่สิบเก้าข้อสามคนอิสราเอลได้รับคำสั่งให้เคารพ พ่อแม่ ตอนนี้ครับคนที่แช่งพ่อแม่เนี่ยต้องมีโทษประหารชีวิต ในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อสามสิบเอ็ดอาจารย์เปาโลได้บอกถึงคนที่ ไม่มีความรักกัน ในในวาระสุดท้ายของโลกครับลูกจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่ และมนุษย์จะไม่มีความรักต่อกัน จากสองทิโมธีบทที่สามข้อสองข้อสาม นี่เป็นลักษณะของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าในอดีต และก็จะเป็นลักษณะในวาระสุดท้ายของโลกด้วยโทษถึงบอก เอาไว้ว่ารุนแรงนะครับ พระคัมภีร์บอกถึงพระคุณในเรื่องนี้ด้วย พระเยซูได้ตรัสอุปมาเรื่องบุตรที่หายไปซึ่งกลับมาบ้าน และได้รับการต้อนรับจากพ่อนั่นคือพระคุณของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าบอกว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น โทษประหารสำหรับคนที่ล่วงประเวณี ข้อสิบถึงสิบหก ถ้าผู้ใดร่วมประเวณีกับภรรยาของเพื่อนบ้านให้ขว้างผู้ร่วมประเวณีทั้งชายและหญิงนั้นเสียให้ตายผู้ใดเข้านอนกับภรรยาของบิดาตนผู้นั้นได้เปิดของลับของบิดาตนให้ขว้างทั้งสองคนนั้นเสียให้ตาย ที่เขาต้องตายนั้นเขาเองรับผิดชอบ ผู้ใดเข้านอนกับลูกสะใภ้ให้ขว้างทั้งสองคนนั้นให้ตายเพราะเขาได้กระทำผิดประเวณีต่อญาติสนิทที่เขา ต้องตายนั้นเขาเองรับผิดชอบ ชายใดเข้านอนกับผู้ชายกระทำอย่างกับผู้หญิง ทั้งสองคนกระทำผิดในสิ่งอันพึงรังเกียจให้ขว้างทั้งสองคนนั้นเสียให้ตาย ที่เขาต้องตายนั้นเขาเองรับผิดชอบ ชายใดได้ภรรยาและได้มารดาของนางมาเป็นภรรยาด้วยนี่เป็นเรื่องอาธรรม ให้เผาทั้งชายนั้นและหญิงทั้งสองนั้นเสียด้วยไฟ เพื่อว่าจะไม่มีความอาธรรมในหมู่พวกเจ้า ถ้าชายใดสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานให้ขว้างชายคนนั้นเสียให้ตาย และเจ้าจงขว้างสัตว์เดรัจฉานนั้นให้เสียให้ตาย ถ้าหญิงคนใดเข้าใกล้สัตว์เดรัจฉานและเข้านอนกับมันเจ้าจงขว้างหญิงนั้น และสัตว์เดรัจฉานนั้นเสียให้ตาย ทั้งสองต้องถูกขว้างตายนี่ที่เขาต้องตายนั้นเขาเองรับผิดชอบ โทษประหารสำหรับ คนที่ล่วงประเวณีครับก็มีกรณีต่างๆตอนนี้ ข้อสิบถึงสิบหกนี่ก็บอกเกี่ยวกับบาปที่ ไม่อาจจะพูดได้และก็ที่ไม่น่าจะเชื่อนะครับ การล่วงประเวณีในทุกรูปแบบต้องรับโทษประหาร ความบาปในเรื่องเพศทำให้อาณาจักรที่ ทรงอำนาจเนี่ยล่มสลายในที่สุดนะครับ เพศนะแล้วก็สุรายาเสพติดนะเป็นต้นเหตุสองอย่างของ ของการล่มสลาย อาณาจักรใหญ่ๆในอดีตนะครับจะเป็นอาณาจักรบาบิโลนอียิปต์โรมันฝรั่งเศส ที่ล่มสลายลงไปนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องเพศกับเรื่องของสุรานะครับ และนี่ก็เป็นการตำหนิต่อการเสื่อมศีลธรรมของสมัยนี้ด้วย ความบาปเหล่านี้นำไฟกำมะถันตกลงมาที่เมืองโซโดมและเมืองโกโมรา นี่คือบาปที่ทำให้พระเจ้าปล่อยมนุษย์โรมบทที่หนึ่งข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด แม้ว่าจะมีการผิดศีลธรรมที่น่าเกลียดของความบาปและการลงโทษที่รุนแรงเหล่านี้ครับ องค์พระผู้ช่วยรอดก็พร้อมจะยกโทษให้กับทุกคนที่มาหาพระองค์ พระองค์วางเขาความตายที่เป็นเครื่องบูชาของพระองค์ไว้ ระหว่างบาปนี้ และก็มีกรณีหนึ่งคือมีผู้หญิงที่ถูกจับได้ว่าล่วงประเวณีนะครับ จำได้นะฮะถ้าศึกษาในพระคัมภีร์ใหม่ ความตายเป็นเครื่องบูชาของ พระคริสต์ได้ไถ่ ผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวนะครับสำนึกในสิ่งที่ทำ พระเจ้าก็หาเรียกให้เรามาหาแล้วก็ ยกโทษ แล้วก็เริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่ไปทำสิ่งที่ เสื่อมเสียแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นความบาปบางอย่างที่มีโทษน้อยกว่าการประหารชีวิต ข้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ถ้าชายใดพาพี่สาวหรือน้องสาวของตนหรือคือบุตรสาวของพ่อหรือบุตรสาวของแม่และดูของลับของเธอและเธอก็ดูของลับของเขาเป็นสิ่งที่น่าอายมากจะต้องอาปหิเขาต่อหน้าชนชาติของเขาเพราะเขาได้เปิดของลับของพี่สาวน้องชายของของเขาเขาต้องรับโทษของเขา ชายใดเข้านอนกับหญิงผู้มีประจำเดือนและเปิดของลับของเธอเขาได้กระทำให้แหล่งโลหิตของเธอเปิดส่วนเธอก็เปิดแหล่งโลหิตของเธอให้อปหิทั้งสองคนออกจากชนชาติของเขา เจ้าอย่าเปิดของลับของพี่สาวหรือน้องสาวมารดาเจ้าหรือพี่สาวน้องสาวของบิดาเจ้าเพราะกระทำเช่นนั้นเจ้าได้เปิดของลับของญาติสนิทเขาต้องได้รับโทษ ถ้าชายใดเข้านอนกับภรรยาของลุงเขาได้เปิดของลับของลุง ทั้งสองจะต้องรับโทษเขาจะตายโดยไม่มีบุตร ถ้าชายใดเอาภรรยาของพี่ชายหรือน้องชายไปเป็นเรื่องมลทินเขาได้เปิดของลับของพี่ชายหรือ น้องชายของเขาจะต้องไม่มีบุตร ความสัมพันธ์ทางเพศกับพี่สาวหรือน้องสาวแท้ๆหรือลูกพี่ลูกน้องเป็นเรื่องต้องห้ามครับและก็มีโทษประหารอย่างเปิดเผยด้วย พระเจ้าก็ลงโทษมลทินในทุกรูปแบบท่ามกลางประชาชนของพระองค์โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ และพระองค์ห้ามความสัมพันธ์ทางเพศกับ ญาติ สรุปธรรมบัญญัติเรื่องความบริสุทธิ์ข้อ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้น เจ้าจงรักษากฎเกณฑ์ทั้งสิ้นของเราและกฎหมายทั้งสิ้นของเราและก็ทำตามเพื่อว่าแผ่นดินซึ่งเรานำเจ้าให้มาอยู่นั้นจะมิได้สำรอกเจ้าออกไปเสียพระเจ้าขับไล่คนคานานัน คานาอันออกจากแผ่นดิน เพราะว่าพวกเขาได้ทำบาปที่น่าเกลียดเหล่านี้และพระองค์ก็เตือนอิสราเอลนะครับว่าพระองค์ก็จะให้พวกอิสราเอลออกจากแผ่นดินเหมือนกันถ้าพวกอิสราเอลทำเหมือนกับคนคานาอัน พระเจ้าไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดครับ ทราบหรือไม่ครับว่าการไม่เชื่อฟังพระเจ้านั้นทำให้ผู้อิสราเอลเนี่ยตกเป็นเชลยที่บาบิโลน บันทึกนี้บอกว่ามนัสเสมีพระชนมายุสิบสองพรรษาเมื่อพระองค์ขึ้นครอบครอง และพระองค์ทรงครอบครองในกรุงเยรูซาเล็มห้าสิบห้าปี พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่า เอฟซีบาและพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรพระเจ้าตามการกระทำอันน่าเกลียดน่าชังแห่งประชาชาติซึ่งพระเจ้าทรงขับไล่ให้ออกไปให้พ้นหน้าประชาชนอิสราเอล และพระองค์ได้ทรงเผาโอรสของพระองค์เป็นเครื่องบูชาถือฤกษ์ยามเวทมนต์คนทรงและแม่มด พระองค์ทรงกระทำความชั่วร้ายซึ่งเป็นอันมากในสายพระเนตรของพระเจ้าในสายพระเนตรพระเจ้ากระทำให้พระองค์ทรงพระพิโรธแต่เขาไม่ได้ฟัง และมนัสเสได้ชักจูงเขาให้กระทำชั่วมากยิ่งไปกว่าบรรดาประชาชาติซึ่งพระเจ้าทรงทำลายเสียต่อหน้าประชาชาติประชาชนอิสราเอลได้เคยกระทำแล้วเสียอีก จากบันทึกสองพงกษัตริย์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งข้อสองข้อหกและข้อเก้า ข้อยี่สิบสาม และเจ้าอย่าประพฤติตามธรรมเนียมของประชาชาติที่เราไล่ไปเสียให้พ้นหน้าเจ้าด้วยว่าเขาทั้งหลายได้ประพฤติผิดในสิ่งเหล่านี้เราจึงเกลียดชังเขานี่ควรจะ ตอบคำถามความยุติธรรมของพระเจ้าในการทำลายบางชาติซึ่งได้ครอบครองปาเลสไตน์ครับ พวกเขาถูกโรคของสังคมกัดกินอันเนื่องจากบาปเหล่านี้ และพระเจ้าห้ามประชาชนของพระองค์ที่จะเอาหรือว่าแตะต้องสิ่งใดในเมืองเยริโคที่ ยึดได้นะครับแน่นอนนะครับตอนนั้น กามโรคได้ขึ้นถึงระดับโรคระบาดแล้ว ข้อยี่สิบสี่แต่เราได้บอกเจ้าแล้วว่าเจ้าทั้งหลายจะได้รับแผ่นดินนี้เป็นมรดกเราจะให้แก่เจ้าเป็นกรรมสิทธิ์เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าผู้ได้แยกเจ้าออกจากชนชาติทั้งหลาย นี่เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ป่าไม้ก็ปกคลุมแผ่นดินนั้นนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นดิน มีข้อความตอนหนึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าเออประชาชาติทั้งหลายจะกล่าวว่าทำไมพระเจ้าทรงกระทำเช่นนี้แก่แผ่นดินนี้ พระพิโรธมากมายเช่นนี้หมายความว่าอะไร แล้วคนจะพูดกันว่าเพราะเขาทอดทิ้งพันธสัญญาของพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาซึ่งพระองค์ทรงกระทำไว้กับเขา เมื่อพระองค์ทรงพาเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ไปปรนนิบัตินมัสการพระอื่น เป็นพระซึ่งเขาไม่เคยรู้จักและซึ่งพระองค์มิได้ประทานแก่เขาเพราะฉะนั้นพระพิโรธของพระเจ้าจึงพุ่งขึ้นต่อแผ่นดินนี้ นำเอาคำสาปแช่งซึ่งจารึกไว้ ในหนังสือนี้มาถึง และพระเจ้าจึงทรงถอนรากเขาเสียจากแผ่นดินด้วยความกริ้วและพระพิโรธอันมากมายและทิ้งเขาไป ในอีกแผ่นดินหนึ่งดังที่เป็นอยู่วันนี้ จากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเก้าข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดครับ ข้อ ยี่สิบห้า เหตุฉะนั้นเจ้าจงสังเกตความแตกต่างระหว่างสัตว์สะอาดและสัตว์มลทินระหว่างนกมลทินและนกสะอาดเจ้าอย่ากระทำตัวให้เป็นที่พึงรังเกียจด้วยสัตว์หรือนก หรือสิ่งใดๆที่เลื้อยคลานอยู่บนแผ่นดินซึ่งเราได้แยกให้เจ้าแล้วว่า เป็นมลทินพระเจ้าก็ทบทวนกฎเกณฑ์ซึ่งจะทำให้ประชาชนของพระองค์แตกต่าง นะครับและก็เป็นชาติบริสุทธิ์พระองค์เริ่มต้นที่อาหารแล้วก็สรุปด้วยอาหาร ข้อ ยี่สิบหก เจ้าจะต้องบริสุทธิ์สำหรับเราเราคือพระเจ้าบริสุทธิ์และได้แยกเจ้าออกจากชนชาติทั้งหลายเพื่อเจ้าจะเป็นของเรา พวกอิสราเอลออกจากแผ่นดินนะเพราะว่าพวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าพวกเขาต้องเป็นชนชาติบริสุทธิ์ เหมือนกับพระเจ้าของพวกเขาบริสุทธิ์ สมัยนี้ครับ คนอิสราเอลได้กลับไปสู่แผ่นดินนั้นที่ตะวันออกกลาง แต่ว่าที่นั่นก็มีปัญหาตลอดเวลาที่กลับมา พวกเขากลับมายังแผ่นดินแต่ไม่ได้กลับมาหาพระเจ้า เมื่อพวกเขากลับมาหาพระเจ้าพวกเขาจะทำในวันหนึ่งนะครับคือจะมีพระพรในแผ่นดินนั้น พระเจ้าไม่เปลี่ยนพระทัยของพระองค์ คุณผู้ฟังครับและนี่ก็เป็นบทเรียนสำหรับเรา พระเจ้าอยู่สูงและบริสุทธิ์ พระองค์เรียกร้องความบริสุทธิ์ นี่คือกุญแจสู่หนังสือเลวีนิติครับ บทที่ยี่สิบเอ็ด บทนี้ครับหัวเรื่องหลักคือบัญญัติเรื่องความบริสุทธิ์ส่วนตัวของปุโรหิต เราได้ศึกษา บัญญัติที่เน้นที่ประชาชนตั้งแต่บทที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตอนนี้ก็เป็นบัญญัติเรื่องความบริสุทธิ์ส่วนตัวของปุโรหิต อยู่ในบทที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองนะครับ เราจะพบว่ามีการบอกซ้ำมากในสองบทนี้ นี่เป็นพระประสงค์ตั้งแต่เริ่มแรกของพระเจ้าที่อิสราเอลทั้งชาติจะเป็นอาณาจักรปุโรหิตจากพระธรรมอพยพบทที่สิบเก้าข้อห้าข้อหกครับ การไม่เชื่อฟังของเขาในเรื่องลูกโคทองคำได้ทำลายความเป็นไปได้ของการเกิดสังคมที่สมบูรณ์และ เป็นอุดมคตินะครับ ในยุคพันปีคืออนาคตจะเกิดสังคมที่สมบูรณ์แล้วอิสราเอลทั้งชาติเนี่ยจะเป็นปุโรหิตบนโลกนี้สำหรับคนต่างชาติตลอดยุคพันปีแล้วก็ชั่วนิรันดร์ มีมนุษย์สามกลุ่มครับคือหนึ่งคริสตจักรของพระคริสต์ในกรุงเยรูซาเล็มสองชาติอิสราเอลบนโลกนี้และสามคนต่างชาติที่รอดบนโลกนี้
ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากจะได้สัมผัส ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้ากำลังไขว่คว้าไปถึงที่สูงสุด เพื่อข้าจะได้รางวัล ดำเนินต่อไป ข้าจะก้าวไปไม่มีสิ่งใด ที่จะขวางได้ เพราะอยากรู้จักมากขึ้น ข้าอยากรู้จักพระองค์ อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากจะได้สัมผัส ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากจะได้สัมผัส ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระเจ้า